สวัสดีครับผมอาจารย์ตั้ม พบกับ YouTube HORO TUM แม่นเวอร์ ประจำเดือนมกราคม 2564 ผู้ที่เกิดวันอังคาร ดวงของท่านจะเป็นอย่างไร ทั้งการงานทั้งการเงินทั้งความรักและสุขภาพ แถมวิธีการเสริมดวงชะตา ให้ท่านเหล่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์ หรืออย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพเพื่อจะเป็นค่าครู นะครับ ถ้าดูดวง แม่นสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ได้ 089-963-8635 มีค่าใช้จ่าย 1,000 บาท ครับ แต่ถ้า ดูแล้วไม่ตรงหรือไม่ถูกก็ คิดซะว่าดูฟังแบบเพลิดเพลิน นะครับตรงนั้น เรามาดูดวงกันนะครับกับผู้ที่เกิดวันอังคาร พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูลวิโสทายิกธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูลวิโสทายิกสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูลวิโสทายิก พุทธังนานิมิตตังธัมมังนานิมิตตังสังฆังนานิมิตตัง ข้าพเจ้าอาจารย์ตั้มสิริชัยสุวรรณประภาอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ ขอเปิดดวงผู้ที่เกิดวันอังคารประจำเดือน มกราคม 2564 ดวงท่านเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพพร้อมทั้งวิธีเกณฑ์การเสริมดวง ใช้มือซ้ายตัดไพ่นะครับ เลือกมา10ใบ ใช้มือซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ได้ครบ10ใบแล้ว นะครับ เรามาดูดวงกันกับผู้ที่เกิด วันอังคาร นะครับ วันอังคารไพ่ใบแรกนะครับขึ้น10เหรียญ นะครับก็บ่งบอกถึงเกณฑ์เจ้าของดวงชะตา นะครับคิด หรือมีโปรเจกต์อะไรสำเร็จแน่นอน นะแล้ว ถ้าถามเรื่องกิจการงานต่างๆนะครับ มีเกณฑ์ขยับขยายเกิดขึ้น นะยิ่ง เป็นกิจการ นะครับของตัวเองถือว่าดีเกิดขึ้นนะเพราะว่า10เหรียญเนี่ยนะครับ บ่งบอกถึงทั้งการงานการเงิน นะครับแล้วครอบครัว มีความสุข นะแล้วก็มีประมุข นะครับ เหมือนทำนองว่า คอย support อยู่ นะครับถือว่าเจ้าของดวงชะตาตรงนี้นะครับ10เหรียญเนี่ยนะครับถือว่าโอเคเลย คิดจะทำอะไรคิดจะ เริ่มต้นอะไรถือว่าดี เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำเงิน ให้งอกเงยเกิดขึ้น ต่อมานะครับ7ไม้เท้า การงานนะครับ ต้องลุย นะครับ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนี่ยต้องลุย เกิดขึ้น เพราะว่าไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงความสำเร็จแน่นอน ถ้าอดทน โปรเจกต์ใหญ่ โปรเจกต์นาน โปรเจกต์ มันเหมือน โปรเจกต์หินน่ะนะครับแต่ถามว่าสำเร็จไหม ผมก็บอกว่าสำเร็จแน่นอนนะครับเพราะว่า เจ้าตัวลงมือทำแล้วนะครับถึงว่ามันจะหินอย่างไรแล้วไม่เกินความสามารถของเจ้าของดวงชะตาที่มีความอดทนอดกลั้นนะครับ เด็ก ถือไม้เท้านะครับ เขาก็บอกเลย นะครับ ลูก ดี บริวารดี นะครับ และเขาอาจจะได้บริวารช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับหรือการริเริ่มอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆ นะครับสำเร็จ นะครับ เขาก็บอกว่า นะครับถ้าไพ่ใบนี้ยังพูดถึงเรื่องกุมารได้ นะ ให้ขอ กับกุมารเช่น ไข่วัดเจดีย์ น้องส้มฉุนหรืออะไรประมาณนี้กุมารที่ดังๆนะแล้วจะประสบความสำเร็จ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน เพราะว่าไพ่เด็กตรงนี้มันบอกเลย นะครับว่าสำเร็จทั้งการงานและสำเร็จทั้งในเรื่องของโชคลาภเกิดขึ้น เช่นถ้าโชคลาภก็ซื้อตามเด็กหรือขอจากกุมาร นะครับประมาณนี้ขอจากเด็ก แล้วเจ้าของดวงชะตาก็จะมีเกณฑ์มีโชค สองไม้เท้า นะครับ สองไม้เท้าบ่งบอกถึงเกณฑ์ นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศ นะครับ งานด้านต่างประเทศ นะครับหรือ งานด้านต่างถิ่นต่างที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะไปติดต่อต่างจังหวัดหรือ อะไรประมาณนี้นะครับถือว่า งานตรงนี้นะครับประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ เพราะว่าไพ่ มันบ่งบอกถึงหนึ่งไม้เท้า ประสบความสำเร็จแล้ว เหลืออีกหนึ่งอัน ต่อยอด นะครับหรือเจ้าของดวงชะตาเนี่ยทำงานอะไรสองอย่าง ขึ้นไป นะครับแล้วมันจะดีเกิดขึ้นกับเจ้าของดวงชะตา นะ ถือว่าโอเค ดวงจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง นะครับ ไปเหนือสุด นะครับหรือไปทางอีสาน นะครับถ้าถามผมผมก็บอกว่านะครับ ถ้ามีเกณฑ์ในเรื่องของเหนือสุดก็ แน่นอน ไป พระธาตุ ดอยสุเทพ นะครับไปไหว้เทพทันใจนะครับ หรือ ถ้าอีสานก็ไปนครพนม นะครับเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนบึงอ่ะบึงน้ำนะครับตรงนี้เกิดขึ้นหรือทะเลสาบหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะ ก็ไปอุดรก็ได้นะครับถือว่าโอเค เกิดขึ้น ไพ่ต่อมานะครับเดท นะครับ ให้ระวังเรื่องของสุขภาพ ของเจ้าของดวงชะตา นะ สุขภาพของผู้ใหญ่ เกิดขึ้น อย่าขับรถเร็วนะครับ เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับ ก็ให้คล้องหลวงปู่ทวดไว้แล้วก็อาราธนาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา นะครับถ้าอย่างไรแล้วไปทำบุญลงศพ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ นะครับหรือ เขาบอกเลยว่าถวายสังฆทานให้แม่ย่านางรถ เพื่อจะให้ขับขี่ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ผมก็บอกว่าไพ่ใบนี้น่าจะแปลว่าในเรื่องของผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่ป่วยผู้ใหญ่เจ็บนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของการ มีปัญหานะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงพยาบาลนะครับ ถ้ามีผู้ใหญ่ที่ป่วยอยู่แล้วก็ให้ระวัง นะครับอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ เสียชีวิตเกิดขึ้น นะเพราะบอกว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายซะมากกว่าเกิดขึ้น นะ แล้วก็ รวมทั้ง ในเรื่องของการซ่อมยานพาหนะด้วยนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้ นะครับรถม้ามีอยู่ครึ่งหนึ่ง นะครับก็บ่งบอกถึงลักษณะของช่วงหลัง นะครับล้อหลังนะครับมีปัญหากับเจ้าของดวงชะตา นะให้ระวังนิดนึงในเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะ นะแต่ดูจากดวงแล้วนะครับ เจ้าของดวงชะตาอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปทำบุญ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ หกถ้วย นะครับ หกถ้วย มิตรเก่า มิตร มีเกณฑ์นะครับจะเจอ มิตรเก่าเพื่อนเก่า นะครับ พวกที่ นัดกัน meeting หรืออะไรประมาณนี้นะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เพื่อนเก่าๆ เกิดขึ้น นะครับ ถ้าถามว่าถ้าทำงาน ตรงนี้ ทำงานด้าน ของเก่า นะครับแล้วมันจะดี เกิดขึ้น เพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับ มันยังบ่งบอกถึง บ้านเก่า นะครับ เขาก็บอกว่านะครับถ้ารวมกับ The Death นะครับอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ ซ่อมแซมบ้านนะ ปรับปรุงบ้านนะ ปรับปรุงรั้วนะ หลังคารั่วนะ ประมาณนี้นะครับเพราะว่า The Death กับบ้านเก่าตรงเนี้ยผมก็บอกว่าให้ระวัง นะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของ ห้องน้ำ หลังคารั่วโรงจอดรถหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับถือว่า ของต้องแก้ไขต้องซ่อมแซมอยู่แล้วนะครับถือว่าดี 2เหรียญ นะครับ แน่นอนนะครับรายได้ของเจ้าของดวงชะตามา2ทาง นะครับหรือ อยากจะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเพิ่มงานไป ก็ถือว่าดี เกิดขึ้นนะครับหรือ Infinity ในเรื่องของการสนใจเรื่องของการ เล่นหุ้น เล่นอัตราการแลกเปลี่ยนเล่น Forex นะครับถือว่าทำได้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ เล่นได้2ทางเลย นะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการมีเงิน2ทิศ2ทางหรือ2ด้าน นะครับหรือทำอาชีพ2อย่างขึ้นไป นะครับเพราะว่าดวงตรงนี้นะครับวันอังคารก็บอกได้เลยว่าอย่างต่ำ2อย่างหรือ3อย่างขึ้นไป แล้วมันจะดีกับเจ้าของดวงชะตา นะครับ2ถ้วยโอ้โห บท2เหรียญ2ถ้วยแน่นอน มีเกณฑ์ในเรื่องของเพศตรงกันข้ามให้การช่วยเหลือ นะครับเพศตรงกันข้ามนะครับ อุปถัมภ์นะครับเพราะว่า มงกุฎของทั้งสองคนคือช่อมะกอกบ่งบอกถึงความสำเร็จ แล้วยิ่ง เป็นเรื่องของงานด้านบริการเข้าแล้วนะครับถือว่าดี เกิดขึ้นนะครับ ร้านขายยานะครับ เภสัช นะครับถือว่าดี เกิดขึ้น นะ ผมก็บอกว่างานตรงนี้ได้เพศตรงกันข้ามให้การช่วยเหลือ นะแล้วก็ช่วยอย่างดีด้วยนะครับ ถ้า ถามเรื่องของครอบครัว นะแน่นอน ครอบครัวโอเคครอบครัวดี เกิดขึ้น นะถ้าโสดอยู่นะครับก็มีเกณฑ์ จะเจอคู่ในที่ทำงาน นะครับ ไม่เกิน3เดือนมกรากุมภามีนา นะครับเกิดขึ้นกับการ เขาเรียกว่าอะไรนะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน นะครับถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วก็โอเคนะครับถือว่า ครอบครัวตรงนี้สุขสันต์นะครับ เขาเรียกว่าอะไรสามีนะครับชอบ คำหวาน นะครับหรือ พูดยกยอปอปั้นนะครับ ถือว่าดีนะครับถ้าออกคำสั่งแล้วไม่ค่อยโอเค เกิดขึ้นกับเจ้าของดวงชะตา ควีนถือถ้วย แน่นอน เจ้าของดวงชะตาถ้าเป็นผู้หญิง แน่นอน นะครับ บ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการเป็นแม่ศรีเรือน นะครับ แล้วเป็นคนที่มีซิกเซนส์มีลางสังหรณ์แต่ถ้าผู้ชายจับได้นะครับเป็นคนที่ใจดี นะครับชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วจิตใจจะเป็นลักษณะของ การลังเล นะครับ ไม่แน่นอน เกิดขึ้น นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยนิ่ง ลังเล นะครับ แต่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเป็นคนรักครอบครัวนะ หรือถ้ายังไม่มีครอบครัวก็เป็นคนที่รักแม่ นะครับบ้านนี้นะครับบอกได้เลยว่าแม่เป็นใหญ่ นะครับหรือถ้ามีเมียแล้ว เมียก็เป็นใหญ่ เกิดขึ้น นะ แต่นะครับถ้าขอความช่วยเหลือจากสามีต้องพูดจาเพราะๆพูดจาอ่อนหวานเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำ นะครับ ใช้จริตใช้จก้านเกิดขึ้น ถ้าถามผมนะครับ จะได้รับตำแหน่งไหมนะครับไม่เกิน มีนาหรือเมษามีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งแน่นอน นะครับเพราะว่าได้สวมมงกุฎ นะครับเป็นราชินีก็หมายถึงการงานของเจ้าของดวงชะตา โอเค แล้วก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้น ใบสรุปสุดท้ายนะครับ1ถ้วย นะครับ1ถ้วยตรงนี้นะครับบ่งบอกถึงมือสวรรค์ นะครับ มือสวรรค์เข้ามานะครับ เช่นถ้าคนโสดอยู่นะครับมีเกณฑ์การเจอคู่ นะครับถ้าคู่กันแล้วยังไม่มีบุตรนะครับมีเกณฑ์ตั้งท้อง นะครับไม่เกินมีนาเมษา นะครับได้รับข่าวดี เกิดขึ้นนะครับให้ไปขอเลยเจ้าแม่กวนอิม นะ ที่มีเด็กอยู่อุ้มเด็กเนี่ยปางเด็กอะนะครับก็จะประสบความสำเร็จ เกิดขึ้น ถ้าใครรองานนะครับ ก็แน่นอนไม่เกิน3เดือน มกรากุมภามีนานะครับเผลอๆได้มกราเลย นะครับรองานหรืออะไรเงี้ยถ้ารอโชคผมก็บอกว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการ มีโชคเกิดขึ้นนะครับหรือถ้าเจ้าของดวงชะตาจะขยายสาขา นะครับแน่นอนขยายได้เลยนะครับมีถึง5สาขาแน่นอนนะครับประมาณนี้ยิ่ง ทำงานด้านบริการ เกิดขึ้นถือว่าดีเพราะว่าไพ่ตรงนี้นะครับ มันต้องมีต้อง4ใบนะครับมันเป็นถ้วย ถ้วยคือการด้านบริการเกิดขึ้น นะ เปิด คาแคร์เปิด ของสวยงามนะครับเปิดร้านกาแฟ อย่างเงี้ยนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องระบบน้ำนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการบริการเกิดขึ้น นะ สรุปเลยนะครับทั้งการงานการเงินความรัก ถือว่าดี กับเจ้าของดวงชะตานะครับมีเกณฑ์เจอรักใหม่ ถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วครอบครัวก็ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยมีปัญหาทะเลาะกันเกิดขึ้น นะครับถ้าไปเสริมดวงนะครับก็บ่งบอกถึงให้ไปทำบุญลงศพ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือถวายสังฆทานให้กับแม่ย่านาง รถ นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าเจ้าของดวงชะตามีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือผู้ใหญ่ เจ็บป่วยเกิดขึ้น นะ ผมก็ จบคำทำนายเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้ภาพนะครับเพื่อเป็นค่าครู นะ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไป ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัว 089-963-8635 มีค่าใช้จ่าย 1,000 บาทครับ ขอลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ